การที่รถคันหนึ่งจะมี Ford Performance DNA ได้ต้องมีคุณลักษณะอย่างไรบ้างคะ อะไรคือเสน่ห์ของการออกไปออฟโรดแชร์เคล็ดลับหน่อยค่ะว่าทำยังไงดีถึงจะได้รับอนุมัติจากที่บ้าน สวัสดีค่ะแฟนๆ Ford Talks Ford Ranger Raptor เจ้าของนิยามดุดันไม่เกรงใจใคร เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปี 2018 และได้รับความนิยมมาโดยตลอด ในฐานะรถ Ford Performance ที่เป็นรถกระบะคันแรกและคันเดียวในท้องตลาด วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยถึงจุดเด่นและเอกลักษณ์ของ Ford Ranger Raptor กับคุณวุฒิกร ไสยวรรณ วิศวกรอาวุโสจากโรงงาน Ford Thailand Manufacturing และเป็นวิศวกรที่ทำงานร่วมกับ Ford Performance คนเดียวในประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณตูน
สวัสดีครับคุณออม
ทำงานร่วมกับ Ford Performance มาตั้งแต่ปี 2018 คุณตูนดูแลทางด้านไหนบ้างคะ
เป็นวิศวกรอาวุโสครับของทีม Special Vehicle Engineer หรือว่าทางทีมงานทำรถดัดแปลงนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยคือผมมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับจาก Ford Australia นะครับเพื่อพัฒนา Ford Ranger ซึ่งเราได้ทราบกันว่าฐานการผลิตใหญ่อยู่ที่ประเทศไทย และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ได้มีการทำงานร่วมกับทีม Ford Performance ที่สหรัฐอเมริกานะครับในการร่วมพัฒนา Ford Ranger Raptor ตั้งแต่ Generation แรกจนมาถึง Generation ปัจจุบันครับ
หลายคนได้ยินคำว่า Ford Performance มานาน แต่ยังไม่แน่ใจว่าหน่วยงานนี้ดูแลทางด้านไหนบ้าง คุณตูนพูดถึงตรงนี้นิดนึงค่ะ
Ford Performance นะครับคือหน่วยงานหรือแผนกใน Ford Motor Company ซึ่งเรามุ่งเน้นในการวิจัยและพัฒนารถยนต์สมรรถนะสูงโดยเฉพาะนะครับโดยเราเนี่ยมีการนำรถโมเดลพื้นฐานหรือว่ารถรุ่นที่ผลิตขายทั่วไปในท้องตลาดมาทำการพัฒนาเป็นรุ่นพิเศษหรือเป็นรุ่นสมรรถนะสูงเช่น Ford Fiesta Ford Focus Ford Mustang นะครับโดยเราจะมีรุ่นพิเศษที่เป็นรุ่นสมรรถนะสูงเช่น ST RS หรือ GT 350R เป็นต้นนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีรถสมรรถนะสูงโดยเฉพาะที่เราออกแบบมานะครับเช่น Ford GT เป็นต้นครับ
ถ้า Ford Performance เป็นองค์กรที่ดูแลเรื่องรถยนต์สมรรถนะสูงของ Ford การที่รถคันหนึ่งจะมี Ford Performance DNA ได้ต้องมีคุณลักษณะอย่างไรบ้างคะ
ถ้าอธิบายเป็นทางด้านวิศวกรรมเนี่ยเราคุยกันภายในว่าเราจะใช้คำว่า attribute เนาะ attribute เนี่ยคือบุคลิกและคุณลักษณะนะครับบุคลิกของรถ Ford Performance แรกเห็นเนี่ยรถจะต้องมีความโฉบเฉี่ยวมีความสปอร์ตมีความที่รู้สึกว่าเราอยากจะขับและรถคันนี้มันจะต้องขับสนุกแน่ๆเลยถัดมาเนี่ยทีมวิศวกรเรามุ่งเน้นในการออกแบบในส่วนของ Ride Handling Steering Brake นะครับซึ่งว่าง่ายๆมันคือการขับขี่ การควบคุม การเลี้ยว การเบรกนะครับ คือคุณสมบัติเด่นที่เราเนี่ยพยายามใส่เข้าไปใน Ford Performance ทุกๆคัน
จะเป็นรถซิ่ง จะเป็นรถสปอร์ตได้ต้องมีลักษณะแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วพอมาถึงในส่วนของ Off-road Ford ก็มีแบรนด์ที่เรียกว่า Raptor ซึ่งอยู่ภายใต้ Ford Performance เหมือนกัน ฟีเจอร์ไหนใน Ranger Raptor ที่ทำให้รถคันนี้เป็นรถ Ford Performance อย่างแท้จริงคะ
Raptor เนี่ยมีคุณสมบัติมาตรฐานของ Ford Performance อยู่ทุกประการ แต่สิ่งหนึ่งที่ Raptor มีเพิ่มขึ้นมาก็คือ High Speed Off-Road Capability หรือความสามารถในการขับขี่ Off-Road ความเร็วสูง เราว่ากันถึงสมรรถนะการตอบสนองของเครื่องยนต์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ V6 3.0 ลิตร หรือเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo Diesel เครื่องยนต์ทั้ง 2 ตัวเนี่ยให้การตอบสนองและให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และข้อ 2 นะครับ การที่จะเป็น High Speed Off-Road ได้เนี่ยต้องมีช่วงล่างที่เยี่ยมในการดูดซับแรงกระแทก เรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Internal Bypass Technology นะครับ รวมถึง Live Valve ในเครื่อง 3.0 ลิตรนะครับ ซึ่งเมื่อเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยทำงานร่วมกันเนี่ยสามารถให้การตอบสนองของช่วงล่างที่เรียกได้ว่า under control ตลอดเวลา ควบคุมได้ง่าย 3 ก็คือว่าการ manage การจัดการไม่ว่าจะเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง หรือช่วงล่างเนี่ยให้ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถทำงานด้วยกันได้อย่างลงตัว ก็คือ drive mode นั่นเอง เรามีโหมดหนึ่งที่อยากจะแนะนำซึ่งเป็น signature mode ของ Ranger Raptor Baja Mode ครับ Baja Mode เนี่ยคือโหมดที่ช่วยปลดปล่อยพละกำลังของเครื่องยนต์ได้ออกมาอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็สามารถทำให้เกียร์เนี่ยเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วนะครับ ระบบถ้อยเสียสามารถปรับเสียงเป็นเสียงที่เรียกว่าเสียงบาฮา ให้ความเร้าใจในการขับขี่ ระบบ Anti-Lag System ก็ทำงานอย่างสมบูรณ์ ช่วยลดการรอรอบนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้ Ranger Raptor แสดงสมรรถนะของการเป็น High Speed Off-Road ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
พูดถึง Signature ทั้ง 3 อย่างแล้วก็ต้องถามถึงเรื่องแรกเลยเรื่องเครื่องยนต์นะคะหลายคนก็สงสัยว่าเบนซินกับดีเซลขับแล้วต่างกันไหมในมุมมองของวิศวกรอย่างคุณตูนคิดเห็นยังไงคะ
แน่นอนว่าเครื่องยนต์ที่เราเกิดขึ้นมาเป็นเครื่องยนต์แรกสำหรับเจเนอเรชันนี้ก็คือเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยคือมุ่งเน้นสมรรถนะให้แรงม้าที่สูงนะครับ ให้การตอบสนองที่ยอดเยี่ยม แต่ในขณะเดียวกันเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งที่เรานำมาขายก็คือ 2.0 ลิตร Bi-Turbo ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ให้แรงบิดได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน ซึ่งเรียกได้ว่าเครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องนี้สามารถตอบสนองตามโจทย์ของ Ford Performance ได้อย่างชัดเจนทั้งคู่นะครับ แต่อาจจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันไปตามความชอบของลูกค้าแต่ละคน
แล้วถ้าต้องเลือกเบนซินกับดีเซลเราจะแบ่งแยกกันยังไงดีคะ
สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ชอบในสมรรถนะสูงที่สุดนะครับ แน่นอนว่าเครื่องยนต์ V6 3.0 ลิตร คือทางออกของคุณนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการความสมดุลระหว่างอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน แล้วก็สมรรถนะของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ดีเซลคือคำตอบที่ใช่ครับ
ประเทศไทยนอกจากจะเป็นฐานการผลิตที่สำคัญของ Ranger Raptor แล้วยังเป็นตลาดที่สำคัญด้วยนะคะเรามีการทดสอบรถรุ่นนี้ในประเทศไทยอย่างไรบ้างคะ
สำหรับ Ranger Raptor นะครับ ถูกทดสอบภายใต้อุณหภูมิที่สุดขั้วไม่ว่าจะเป็นร้อนจัดหรือหนาวจัด และในประเทศไทยนั้นได้มีการทดสอบภายใต้เงื่อนไขสภาวะความชื้นที่สูง ฝนตกหนัก รวมไปถึง ขีดความสามารถในการระบายความร้อนภายใต้การจราจรที่ติดขัดด้วยครับ
หลายคนซื้อรถมายังไม่เคยเอาไปออฟโรดเลย ในฐานะที่คุณตูนเป็นคอออฟโรดคนหนึ่งอยากจะแนะนำยังไงบ้างคะ อะไรคือเสน่ห์ของการออกไปออฟโรด
หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเวลาเราเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยบางคนเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็อาจจะเห็นว่าจุดหมายปลายทางมันสวยแค่ไหนใช่ไหมครับสำหรับคนที่ชอบการขับขี่ออฟโรดเนี่ยระหว่างการเดินทางเส้นทางในการเดินทางไปจนถึงเป้าหมายเนี่ยแหละคือไฮไลท์และในส่วนของ Raptor เนี่ยมันทำให้การสนุกสนานระหว่างเส้นทางเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างปลอดภัยและง่ายอะครับ
บางทีเส้นทางก็ยากลำบากนะคะ เจอฝนตกเป็นดินโคลน แต่ก็เป็นความสนุกของคนขับรถออฟโรด
ถูกต้องครับถูกต้อง
เรียกว่าการเดินทางมีความท้าทายพอสมควรนะคะ แน่นอนว่าการเตรียมตัวก่อนออกเดินทางต้องเป็นเรื่องสำคัญ คุณตูนให้คำแนะนำตรงนี้นิดนึงค่ะ
สำหรับการเตรียมตัวก่อนออกเดินทางเนี่ยตอนนี้ก็ใกล้ช่วงปีใหม่แล้วด้วยเนาะอย่างน้อยอะเราก็ต้องไปดูว่ารถของเราเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปรับบริการที่ศูนย์บริการล่าสุดเมื่อไหร่นำรถเข้าไปให้ศูนย์บริการทำการตรวจเช็กตามมาตรฐานของ Ford อะนะครับสักครั้งหนึ่งตรวจสอบลมยางตรวจสอบน้ำมันเครื่องตรวจสอบระดับน้ำเพื่อให้มั่นใจว่ารถเราพร้อมเดินทางไปให้ถึงกลับให้ได้อย่างปลอดภัยครับ
จริงไหมคะที่การขับออฟโรดไม่ควรไปคนเดียว
เป็นคำแนะนำที่ถูกต้องนะครับว่า1เลย Off road เนี่ยมันคือ community ครับมันคือสังคมนะครับส่วนใหญ่แล้วการที่เราไม่ได้มีโอกาสเดินทางร่วมกับเพื่อนร่วมทางที่คอเดียวกับเราเนี่ย มันคือความสนุกและอีกอย่างหนึ่งเรากำลังเดินทางไปในสภาพที่เราคาดการณ์ไม่ได้ถนนอาจจะเป็นอย่างที่เราคิดหรืออาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดการที่เรามีเพื่อนร่วมทางมีเพื่อนร่วมทริปเนี่ยมันสามารถช่วยเหลือกันระหว่างทางได้ครับ
ทราบมาว่าเมื่อเร็วๆนี้คุณตูนได้มีโอกาสไปร่วมทริป Ford Overland Journey ที่ขับ Raptor จากเมืองไทยผ่านลาวไปเวียดนามกับลูกค้าเกือบ 40 คนนะคะ คุณตูนรู้สึกประทับใจยังไงบ้าง
คือสำหรับทริปนี้เนี่ยผมให้คำจำกัดความเนาะว่าเป็นทริปที่ครบรสไม่ว่าจะเป็นการเดินทางช่วงแรกตั้งแต่ไทยข้ามไปลาวได้เจอกับสภาพเส้นทางออฟโรดที่เป็นสภาพแบบเปียกชื้นดินโคลนนะครับ Ranger Raptor เนี่ยก็ได้มีโอกาสใช้โหมดโคลนโหมดร่องมีการได้ลองเปิด Diff Lock กันนะครับเป็นบททดสอบบทแรกสำหรับ Low Speed Off Road ละถัดมาพอเราเริ่มเข้าสู่เวียดนามที่ดาลัดเราก็มีกิจกรรมออฟโรดเหมือนกัน ลูกค้าจะมีโอกาสได้มีการได้ทดลองใช้โหมด 4x4 Low มีการใช้ Diff Lock มีการใช้กล้อง 360 องศา และที่สำคัญคือฟีเจอร์ไฮไลท์หนึ่งของรถ Raptor ก็คือ Trail Control ทุกคนได้มีโอกาสลองใช้จริง สำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่า Trail Control คืออะไรเนี่ย Trail Control ก็คือระบบล็อกความเร็วในการขับที่ความเร็วต่ำ ทำให้การขับขี่ออฟโรดเนี่ยเราสามารถโฟกัสให้สมาธิกับการควบคุมพวงมาลัย ไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสกับการแต่งคันเร่งหรือเลียเบรก รถจะทำการควบคุมความเร็วให้เราทั้งหมด ถัดมาเนี่ยวันท้ายๆของเราเนี่ยเรามีการไปที่ทะเลทรายมุยเน่ที่เวียดนาม เราขับ Low Speed Off Road กันมา 2 session ละ session สุดท้ายเนี่ยเรามีการพาลูกค้าไปขับในทะเลทราย ซึ่งแทบจะเรียกว่าเป็น Signature Mode ของเรา ที่ลูกค้าจะได้ใช้โหมดทราย แล้วก็โหมดบาฮา ใช้ความเร็วสูงขึ้นมานิดนึง รถจะมีการออกอาการมีอะไรให้เห็นนะครับ เรียกว่ามีการนำเอาทักษะจากที่ได้ฝึกฝนตั้งแต่ 2 วันแรกมาร่วมด้วยในการใช้งานรถวันสุดท้าย เป็นโอกาสที่หาได้ไม่ง่ายนักสำหรับการเดินทางข้ามประเทศที่เจอทุกรสชาติในการขับขี่ออฟโรดได้ขนาดนี้ครับ
ในฐานะวิศวกรที่ร่วมเดินทางไปกับทริปนี้ด้วยคุณตูนให้ความสำคัญกับเรื่องไหนบ้างคะ
ความสำคัญที่สุดสำหรับการเดินทางแบบนี้คือความปลอดภัย ทุกอย่างที่เรามีการเตรียมความพร้อมเนี่ยเราอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยสูงสุดเป็นที่ตั้ง ถึงแม้ว่าสภาพเส้นทางเนี่ยเราจะดูว่ามันโหดมันทุรกันดารแต่แน่นอนว่าพิจารณามาแล้วนะครับว่ามันอยู่บนขีดความสามารถของ Ranger Raptor และสามารถผ่านไปได้อย่างปลอดภัยครับ
นอกจากนี้เนี่ยหลายเส้นทางก็ยังได้โชว์ฟีเจอร์ต่างๆของรถ
ถูกต้องครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ออฟโรดที่เราค่อนข้างจะคุยกันเยอะวันนี้นะครับ นอกเหนือจากฟีเจอร์เหล่านั้นแล้วเนี่ย Ranger Raptor เองยังคงมีฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ที่ช่วยให้การขับขี่เดินทางข้ามประเทศวันละหลายๆชั่วโมงเนี่ยทำได้อย่างไม่เหนื่อย Lane Centering นะครับช่วยรักษารถให้อยู่กลางช่องจราจร ระบบเหล่านี้เนี่ยช่วยทำให้รถคันนี้เดินทางสบายมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแถมก็คือว่านอกเหนือจากความรู้สึกของคนขับที่รู้สึกว่ามันง่ายเหลือเกินแล้วเนี่ยเรามีผู้โดยสารในทุกๆคันแม้จะเป็นหลุมเป็นบ่อมีคอสะพาน Ranger Raptor ให้ความนุ่มนวลเหมือนรถหรูๆ1คันเลยนะครับขับสบายมากๆครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าผู้สนับสนุนทางบ้านนะคะก็น่าจะได้รับความสนุกแล้วก็สบายจากการเดินทางไปกับ Ranger Raptor นอกจากกิจกรรมขับข้ามประเทศที่เพิ่งจบไปจริงๆที่ผ่านมาฟอร์ดประเทศไทยมีการจัดกิจกรรมทดสอบ Off-road ทั้งที่เชียงใหม่ชลบุรีแล้วก็สุราษฎร์ธานีด้วยคุณตูนมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
สำหรับกิจกรรม King of Tough เนี่ยทั้ง 3 สนามเนี่ยผมได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยออกแบบสนามนะครับควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยในการทดสอบรถนะครับรวมถึงให้ข้อมูลทางวิศวกรรมและอุปกรณ์มาตรฐานของตัวรถนะครับกับผู้เข้าร่วมงานครับ
หลายคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจอยากซื้อแต่ต้องขออนุมัติจากทางบ้านก่อนอยากให้คุณตูนแชร์เคล็ดลับหน่อยค่ะว่าทำยังไงดีถึงจะได้รับอนุมัติจากที่บ้าน
ผมแนะนำว่าให้พาทางบ้านทุกท่านนะครับไปทดลองขับด้วยกันเพราะนอกเหนือจากว่าคนขับจะสนุกแล้วคนนั่งเนี่ยผมใช้คำว่าหลับสบายหลับฟินแน่นอนนะครับเพราะว่ารถ Ranger Raptor วิ่งบนถนนเนี่ยนุ่มนวลและนั่งสบายมากๆที่สำคัญอยากจะให้เชียร์ให้ผู้อนุมัติทางบ้านได้ทดลองขับด้วยมั่นใจว่าโดนยึดรถแน่นอนครับ
<laughs> เรียกว่าครบถ้วนครบครันสำหรับ Ranger Raptor ในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะคุณตูน
ครับขอบคุณครับคุณออม
สำหรับแฟนๆ Ford Talks นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจจาก Ford Talks ในโอกาสต่อๆไปค่ะ